แต่กี้มีแต่ซื้อกับเขา
ครับ
ซื้อในรถเข่งเขา
ครับ
บัดนี้มาปลูกเองมันผักมันเฮาก็ได้กิน ดอกมันเฮาก็ได้กิน
ครับ ครับผม
แต่มันก็สวยงามนำแม่ว่า
ครับ
มันมีกำลังใจตั่วลูก ว่าเฮาแก่ส่ำนี้
ครับ
เฮาเฒ่าส่ำนี้ เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็คิดว่าดีเจ้าของ
ครับ นี่ครับ
โอ้ย อยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด มันม่วน เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเฮาม่วนในใจเฮา ว่าในครอบครัวเฮามันพอเพียง
ครับ
เฮาบ่ได้ซื้อพริก บ่ได้ซื้อเกลือ ปลูกเป็นความสุขของผู้เฒ่า
ครับ
เฮ็ดกินบ่ได้ก็ซ่าง แต่ว่าลูกเต้าบ่อึดกิน
ครับผม
พอใจ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม เพิ่นก็ขุดสาหนึ่งหน่วยเนาะครับเนาะ นี่ก็พื้นที่ของเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดปลูกของหลายอย่างแหละครับพี่น้อง อยู่ริมสานะครับพี่น้องเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านเลิงแฝกนะครับเนาะ ตำบลหนองหัวช้าง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของแปลงเพิ่น คุณแม่แสนสวยครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
แม่ชื่อแม่หยังนอครับ แม่คำบัวนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่ครับ เบิ่งเลย พื้นที่ของแม่ พื้นที่ของแม่นี่จักไร่ครับแม่ครับนี่
เบิดนานี่บ่ 6 ไร่
โอ้ 6 ไร่
ก็มาเฮ็ดสานี่ก็ประมาณไร่พุ้นล่ะ
ครับผม เฮาก็เอามาเฮ็ดหนองสาประมาณ
ไร่
1 ไร่เนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผม พื้นที่ของแม่นี่ปลูกหยังแหน่ครับ เฮาเฮ็ดอยู่นี่ครับผม
อยู่ในนี่ก็มีบักพร้าว บักม่วง กล้วย ครับ แล้วก็อ้อย ตามนี่ก็บัก ตามกลางมันก็บักพริก
ครับผม
บักแตง บักถั่วอยู่ด้านพุ้น
ครับผม บักแตง บักถั่วเนาะ ป้าแม่ครับ พาชมสวนหน่อยครับแม่ครับ เฮาย่างเลาะชมสวนเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวแม่เพิ่นจะพาชมสวน แม่เพิ่นปลูกหยังแหน่ เบิ่งเลยครับพี่น้อง แต่ก่อนบ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ตอนนั้นของแม่เพิ่นกำลังเริ่มปลูกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตรงนี้แม่ปลูกผักหยังครับนี่
ผักบุ้ง โหระพา คะน้า
โอ้ ครับผม
ดอกไม้
ครับ โอ้ คืองามแท้แม่ครับบ้านนี่
ดอกไม้ปลูกไว้สวยงาม บักเขือ
ครับ เอาครับแม่ครับ เริ่มแรกนี่แม่ปลูกจั่งใดบาดครับ บักเขือ บักพริกเฮานี่
ก็ปลูกธรรมดานี่ล่ะลูก ปลูกธรรมดานี่ล่ะ เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่หยัง เอาบักอึ
ครับ
ก็มีแค่นี้ล่ะลูก
เฮาก็เริ่มแรกนี่เฮาซื้อเบี้ยมาหรือเฮาเพาะเองครับแม่นี่
เพาะเอง
โอ้
แม่เพาะเอง
ครับ
นี่
ครับผม โอ้ แม่กล้าเองเลย
เพาะเองเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นบักพริกขาวบ่แม่นี่
พริกขาว
ดูแลยากบ่ครับแม่นี่
ก็บ่ยาก
บ่ครับ
บ่ยาก
โอ้
ก็มีกะเพรา
ครับ โอ้ ในสวนของแม่นี่ก็มีทุกอย่างเลยตัวนี้ครับนี่
มีทุกอย่างอยู่
ครับ ทางนี้ก็ ผม เป็นสวนผสมเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
เป็นกล้วยพันธุ์หยังครับแม่นี่
เป็นกล้วย เพิ่นเอิ้นกล้วย ตัวบ้านเฮาเอิ้นก็กล้วยน้ำว้า
โอ้ กล้วยน้ำว้าเนาะครับเนาะ
แล้วก็กล้วยตีบใหญ่ อ๋อ เพิ่นเอิ้นกล้วยเปลือกหนา
ครับ ครับ เฮาเริ่มเฮ็ดมานี่จักปีแล้วครับแม่นี่
โอ้ย ได้หลายเดือนแล้วเด้
ครับผม ถึงปีแล้วบ่แม่นี่
บ่
บ่ทันถึงปีเนาะครับเนาะ
บ่ทันถึงปี
อุ้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งแม่เพิ่นปลูกมะเขือ เป็นมะเขือหยังครับแม่นี่
เขือขาว
เขือขาว
บ่ครับ เพิ่นเอิ้นมะเขือพร้าว
มะเขือพร้าว
ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นเอิ้น
ครับ เฮาก็เพาะเบี้ยเอาเองเลย
เพาะเบี้ยเอง
อ๋อ ครับ
กับผักชี
ครับ เอาเริ่มแรกแม่เอาในมาจั่งใดครับบาดนี้
แม่มาแต่ในบ้าน แต่กี้แม่ปลูกอยู่ในบ้าน
บ่ครับ
ก็มีลูกเดียวเท่านั้นล่ะ
โอ้
แต่มันก็บ่เกิดเบิด แต่มันก็ได้แค่นี้
โอ้ เริ่มแรกนี่เฮามีบักเขือหน่วยเดียว
มีหน่วยเดียว
ครับผม เฮาซื้อมาบ่หรือขอเพิ่นมา
แต่กี้นั่นซื้อมา
โอ้
ไปเห็นสวนเพิ่น
ครับ
ใกล้ๆ กัน แม่ขอซื้อเพิ่นแนวมัน
ครับ เฮาซื้อแนวนำเพิ่นหน่วยหนึ่ง
หน่วยเดียว
โอ้ เฮาก็เลยเอามาขยายพันธุ์เอง
เอามาขยายพันธุ์เอง เพาะเอง
โอ้ ก็เลย
บักหุ่งคือกัน
เริ่มได้หลายแล้วบาดนี้
กำลังได้บักหุ่งสีขาวมา บักหุ่งเผือกซื้อมาหน่วยหนึ่ง
ครับ
20 บาท แม่สิมาเอาในมัน
โอ้ เฮาก็เริ่มแรกนี่เฮาก็ไปซื้อหน่วยเพิ่นมาก่อน
จ้า
เฮาก็ค่อยมาขยายพันธุ์เอาเอง
จ้า ของเฮาบ่มี
อ๋อ เต็มสวนแล้วตัวนี้แม่
เต็มแล้ว ทั้งพุ้นบักแตงแม่ บักเขือ
ครับ
บักแตง บักถั่ว โอ้ บ่ทันได้ใส่ข้าง
โอ้
อยู่ด้านพุ้น
ครับผม เฮาก็เฮ็ดทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดสวนพอได้กินนี่ล่ะ ครับ ลูก
ตรงนี้ก็จะเป็นเลี้ยงปลานำ
ปลาก็เลี้ยงไว้กิน
โอ้ กระท่อมแม่นี่คือบรรยากาศดีเด้ครับแม่นี่
<laughs> มันแดดกลางเว็น
โอ้ แม่ก็นี่บ่แม่ ปันเวลานั้นแม่ก็จะเอาพันธุ์เพิ่นจั่งซี้บ่แม่
จ้า ก็นี่ล่ะ นี่พันธุ์ของตัวเองดอกนี่
อ๋อ ข้าวโพดของแม่จั่งซี้แม่ก็เวลาแก่แล้ว
แม่ก็เหลือไว้ถ้าเฮ็ดแนว
เฮาก็จ่งไว้ก่อน
เฮ็ดพันธุ์ปลูกต่อไป
ครับ เพราะปีนี้เฮาเอาไว้เฮ็ดแนว ปีหน้าเฮาสิได้เป็นได้หลายเนาะแม่เนาะ
สิมีของเฮาเอง
ครับ
บ่ได้ซื้อเพิ่น
แม่เริ่มได้ขายบ่ครับนี่ ส่ำนี่แม่นี่ เฮาเฮ็ดนี่
บ่ แม่เฮ็ดบ่หลาย
อ๋อ เฮ็ด ไว้กินในครัวเรือนเฮาเนาะครับเนาะ
กินในครอบครัว
อ๋อ ครับ เฮาก็บ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
โอ้ ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อีตู่ หัวสิงไค โหระพา
ครับ
ผักชีหอม ผักชีลาว
ครับ แต่ก่อนนั้นเฮาบ่ทันเฮ็ดสวนนี่ เฮาได้ซื้อทุกอย่างบ่ครับแม่บาด
ซื้อเบิดซุอย่าง
ครับ คุมื้อนี้บาดเฮาได้เฮ็ดสวนเด้ครับ บาดเป็นจั่งใดบาด
ก็บ่ได้ซื้อ
ครับผม
ซื้อแต่แบบว่า คือเฮาบ่มี เฮาก็ซื้อไก่ซื้อเนื้อไป
ครับ เฮาก็ซื้อ
ปูปลาเฮาก็มีของ
ครับ ปูปลาเฮาก็มีแล้ว
มันก็ผ่อนได้หลายอย่าง
ครับ
ลดได้หลายอย่างอยู่
ครับ บาดแม่ครับ เริ่มแรกนี่แม่จกหนองสานี่เบิดงบจักบาทครับแม่บาด
แต่นี่ 24,000
ครับผม 24,000
จ้ะ
ครับผม
วันนี้แม่ก็มาซื้อพันธุ์ปลา
อ๋อ ครับ ครับ
1,500
ครับ เฮาก็จะมีปลาหยังแม่ครับอยู่ในหั่น
มีตะเพียน มีปลา มีทุกอย่าง
โอ้ เฮาเป็นบ่อปลารวมเลย
บ่อปลารวม
ครับ ปลูกบัวใส่นำเนาะ
ปลูกบัวนำกับปลากินกับเบิดนำ
ครับ เวลาหดสวนนี่แม่เอาน้ำจากไสบาด
แม่เอาน้ำจากได
โอ้ เฮาเอาได
แม่บ่ได้เอาสา
ครับผม เฮากำลังเริ่ม
กำลังเริ่ม
ปีหนึ่งเนาะแม่เนาะ ประมาณถึงบ่ครับ ประมาณนี้เนาะ
บ่ทันถึง บ่ทัน
ถึงปีเนาะ
ยังหลายเดือนอยู่
โอ้ ครับ พี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นเฮ็ด
ยังค่อยสิถึงเดือน
บ่ทันถึงปีเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ครับ เบิ่งโซนทางนี้ก็ โอ้ ขนาดบ่ทันถึงปีนี่แม่ก็เฮ็ดได้หลายอย่างแล้วตัวนี้แม่ ปลูกของกิน
ก็ได้แค่นี้ล่ะ
ครับ โอ้ ผมว่านี่ได้หลายอย่างแล้วครับแม่ เบิ่งเลยพุ้นน่ะ อู้ แม่ขยันเนาะครับเนาะ
โอ้ย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ทางพี้ก็มีพลู
ครับ
โหระพาผักอีตู่
ครับ
ข่า
ทางนี้ก็จะมีพลูบ่แม่นี่
จ้า พลูเคี้ยวหมาก อ๋อ พลูกินหมาก พลูเฒ่าเฮานี่ล่ะ
ครับผม
ก็ต้นหมากต้นพร้าวคือเก่านั่นล่ะ
เฮาก็ปลูกไว้
ปลูกไว้
เพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะแม่เนาะ
เพราะมีที่แล้วก็อยากเฮ็ด
ครับผม ตรงนี้ก็เป็น นี่เฮาก็จะเก็บพันธุ์ไว้จังซี่บ่แม่
จ้า นี่ล่ะพันธุ์ถั่ว แต่ทางล่างก็มีบักถั่วก็รื้อไว้แล้ว
ครับ
ก็ยังแหน่นิดหน่อย โอ้ ยัง
ครับ
หมากน้ำเต้า ผักคะน้า ผักชีหอม
ครับ ผสมผสานเนาะแม่เนาะ
ผสมผสาน
มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง ของพื้นที่ของแม่นี่ 6 ไร่ แต่ว่าเอามาเฮ็ดไร่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
มาเฮ็ดไร่หนึ่ง
ครับผม แต่ก่อนนี่เฮาจะเฮ็ดแต่นาบ่แม่
แต่กี้เฮ็ดแต่นา ก็ได้ซื้อเบิดเด้ลูก
ครับ
ก็บ่ค่อยได้ซื้อ ก็คือบักพริก
ครับผม
ปลูกกินได้
ครับ
ต้นพุ้น มีบัก มาปลูกนี่ก็มีบักหูด บักนาว
ครับ พอเฮามาเฮ็ดแล้วบาดเป็นจั่งใดแม่ ตอบโจทย์เฮาดีบ่ครับบาด
แม่ว่าดี
ครับผม
มัน เฮาบ่ได้มีรายจ่ายหลาย
ครับ ครับ
จ่ายเฉพาะจำเป็นอีหลี
ครับผม
ก็ม่วนนั่นม่วนนี่ก็เก็บกินในสวน มีกินในสวน
ครับ
มีเงาะต้นหนึ่ง
ครับ
กำลังปลูก
เฮาก็อย่างละเล็กละน้อย
เออ
ครับผม โอ้ เริ่มงามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
บักนาว บักหูด
ครับ
บักฟัก บักแฟง
เลี้ยงไก่นำ
ไก่ก็เลี้ยง
ครับผม
เลี้ยงบ่ได้ บ่ทันมีหลาย พันธุ์บ่ทันหลาย
ครับ ก็ค่อยทยอย
มีแค่นี้อะลูก
อู้ ส่ำนี่ผมว่านี่ก็กินบ่เบิดแล้วครับนี่
มีมะพร้าวน้ำหอม
ครับ เหลือกินก็ได้ขายพุ้นเด้นี่เนาะแม่เนาะ
ในอนาคต
พี่น้องครับ โซนทางนี้
ถ้าเป็นไปได้ก็ดี ทางนั้นก็หมากถั่วอันนั้น
แต่ก่อนนี่พื้นที่ของเฮานี่เป็นนาเบิด
เป็นนา เป็นนาเบิด เฮ็ดนาเบิด
ครับ ก็เลยมาเปลี่ยน
ก็เลยมาเปลี่ยนว่า
ครับ
อยาก
ครับ
อยู่กับนี่ มีสวน
เอาครับบาดเริ่มแรกนี่แม่คิดจั่งใด เฮาจั่งสิมาเฮ็ดสวนแล้วก็จกสานี่ครับแม่นี่
จกสาก็คิดว่าอยาก ที่ไร่สาจั่งซี้ก็อยากปลูก อยาก
ครับ
ปลูกต้นนั้นต้นนี้ เพราะว่าที่ในบ้านมันคับแคบ
อ๋อ
อยากเอามาขยายต้นกล้วยต้นหยัง
ครับผม
นะลูก ต้นกล้วยก็มีของตัวเองเอามาแต่ในบ้าน
ครับ
มาขยาย แต่ว่าบักพร้าวน้ำหอมนี่ซื้อเข้ามา
ซื้อมาต้นละจักบาทครับแม่นี่
แม่ซื้อรวมเลย
อ๋อ
ได้ประมาณ 40 ต้นนี่ล่ะรอบสา
ครับ
แล้วมันมีดอกสองด้านเนาะ
ครับผม
ก็เลยนี่ด้านหนึ่ง นั่นด้านหนึ่ง สองด้านเบิดซุด้านนะ
ครับ
ก็เลยประมาณ 40
เฮาก็ลงทุนสาหน่วย
ซื้อเขามา 100
ครับ
มาเพาะเอาเอง
ครับผม เฮาก็ลงทุนแต่ทีแรก
ลงทุนทีแรก
ครับ พอเริ่มมาบ่ทันถึงปีนี่เฮาก็ขยายเอาเองเรื่อยๆ เนาะ
ขยายไปเรื่อย
ครับ อยากปลาก็ได้กินปลาบ่แม่บาด
ๆ ปลาก็มีได้กิน
ครับผม แต่ก่อนนี่ได้ซื้อแต่เพิ่น
ซื้อแต่เพิ่น ปลาก็ได้ซื้อ
ครับ
เพราะว่าเบิดน้ำ นาก็เบิดปลานะ อันนี้มันบ่เบิด
ครับ
มันมีปลาหลายอย่าง มีกุ้ง มีปู มีปลาหอยก็หลายอยู่
แม่ก็เอามาปล่อยลงเบิดแล้ว
ปล่อยลงหมดเลย
ครับผม
รวมใส่กัน ปลาสลิด
สาเฮานี่เลิกจักเมตรครับแม่บาด
ว่ามัน 3 เมตรอยู่บ่
กว้างเด้แม่
ทางกว้างมันแม่ก็บ่ฮู้
อ๋อ ครับ
แม่บ่จักนำเพิ่นทางกว้าง แม่ก็กะเอาซื่อๆ
ก็กะเอาซื่อๆ เนาะ ความเลิกนี่ 3 เมตร
24,000
24,000
จ้า
ครับผม ก็ถือว่าเฮาได้กำไรแล้ว กำไรได้กินเนาะแม่เนาะ
พอได้กินได้
ครับผม
อยู่
ครับ เฮาเฮ็ดมานี่ก็
พอในครอบครัวนะลูก
ครับ ครับ พอได้
แม่นเหลือกินเฮาก็เก็บขายให้หมู่ได้ แต่ว่าแม่เก็บแจกจ่าย
โอ้ ครับผม
แม่บ่ขาย
ครับ แม่แจกจ่ายเพิ่นดีกว่า
มีพริกมีหยังแม่ก็แจกจ่าย ไปวัด ครับผม เก็บให้เพิ่นไปวัดแหน่ เป็นใหม่ๆ นี่
ครับ
ต้องเอาออกวัดก่อนล่ะแม่
ครับผม เฮาก็เข้าวัดหลายกว่าเนาะแม่เนาะ พอได้บุญ
ธรรมดา
ครับผม ฟังทางนี้มาพุ้นครับ แนมไปทางพุ้น บรรยากาศดีเนาะแม่เนาะ
บรรยากาศดีอยู่
<laughs> มีกระท่อมน้อยเด้อพี่น้องเด้อ หันหลังกลับทางพุ้น ของแม่นี่ก็ติดอยู่หน้าทางเลยเนาะแม่เนาะ
หน้าทางเลยลูก
ครับผม เส้นไปบ้านหยังก็ครับนี่
ทางนี้ไปบ้านบกขี้ยาง
ครับ
ไปทางพี้บ้าน เขาเอิ้นบ้านร่องน้ำคำ บ้านจิงไค
อยู่กึ่งกลางเนาะแม่เนาะ
อยู่กึ่งกลาง
ครับ พู้นแม่ก็เลี้ยงปลา โอ้ หลายเด้อพี่น้องเด้อ นี่อยากกินปลาก็ได้กินปลา บักหอยก็ได้กินเนาะแม่เนาะ
ได้กินเบิดทุกอย่าง
ครับ เฮาเฮ็ด
ผสมผสานลงเลย
ขุดสาแล้วเฮาก็ปลูกผักจั่งซี้ก็งามเนาะแม่เนาะ
อันนี้ได้กินมันก็ปลูกข้าวโพดเบิดล่ะ
ครับ
อันนี้มันก็ผลผลิตมันก็ถึงยามเก็บเกี่ยวเฮาก็เก็บออก
ครับ แต่ก่อนนี่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดนี่แห้งแล้งบ่แม่นี่
ก็แบบนี้แหล้วลูก แบบหัวนานี่แหละ
ครับผม โอ้ เป็นแบบนี้เลย
นานี่ก็ให้เขาลอกลงใหม่
ครับ พอเฮามาเฮ็ดแล้วบาดก็อุดมสมบูรณ์เนาะแม่เนาะ
คิดว่า
ครับ ต่างกันเนาะครับแม่ ต่างบ่ครับแม่ว่า
ต่าง
ครับผม
ต่างหลาย
โอ้
ว่าอันใดเฮาก็มีพอได้กิน
ครับผม
ก็พอบ่ได้ซื้อ
ครับ พี่น้อง แม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ ปลูกผสมประสานกันไปทุกอย่างครับ กกพร้าว กกกล้วย แม่ก็ขยายจากกอเก่านี่บ่แม่
ขยายออกจากต้นเก่า
โอ้ ขยายไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ
มีบักม่วง
ครับผม โซนทางพี้พี่น้อง อู้ แม่กำลังจะ
มีแต่เพาะเอาเองล่ะ ต้นม่วงก็ได้
บ่ครับแม่ เพาะในเลยบ่ครับนี่
เพาะในเลย เพาะเม็ดมันเลยต้นของเจ้าของมี
ครับ ครับ
เวลามันหล่นลงมา
ครับผม
เฮากินเนื้อมันแล้ว เฮาก็เอาเม็ดมันมาปลูก
เป็นไดครับแม่ บาดเฮาเฮ็ดเกษตรแล้วบาดนี้แม่มีความสุขบ่ครับ เฮาเฮ็ดเห็น
แม่ว่าดีใจ ตื่นมาก็ได้เห็นต้นไม้ ต้นพริก ต้นเขือ ดอกไม้
ครับผม
ต้นไม้ต้นหยัง มันก็ดีใจตั๋วผู้เฒ่า
ครับผม
สดชื่นนำจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า
เฮาได้เห็นผลผลิตเฮาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม แม่เพิ่นก็เฮ็ด
เตยตำสาด
เตยตำสาดพี่น้อง
เตยหอมก็อยู่พู้น
ครับผม เอาแม่ครับ นี่ก็คือพี่น้องเห็นแล้ว อู้ อยากมาเล่นสวนแม่ ชมสวนแม่นี่ได้บ่ครับ
ได้ แม่บ่ได้หวง
ครับผม หรืออีกช่องทางหนึ่งนี่แม่มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับนี่
เบอร์โทรแม่มีอยู่
ครับ เบอร์หยังเนาะครับแม่
เดี๋ยวไปเบิ่งในพุ้นน่ะ แม่
โอเคครับ
จับบ่ได้
เฮาจั่งไปเบิ่งอยู่พุ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
นี่ล่ะบักพร้าวแม่บ่ทันถึงปี
ครับ เบิ่งพี่น้อง แม่เฮ็ดบ่ทันถึงปีเด้อ บ่าวนองมาตอนนั้น ต้นนี้ก็จะเป็นอ้อยหยังครับแม่นี่
ต้นนี้อ้อยดำ
อู้ อ้อยดำ กินได้บ่ครับแม่นี่
ได้ กินก็ได้ เป็นยาต้มน้ำร้อน
ครับ
ก็ได้ มันเป็นยาแบบโบราณ
ครับผม มีหลายอย่างครับพี่น้อง ปลูกมันปลูกนี่อ้อมไปเลย
กล้วยต้นกล้วยน้ำว้า
ครับ เฮาก็เอาฟางนี่มาปกคลุมเหง้าไว้เลยบ่แม่นี่
คลุมดินคลุมเหง้ามันไว้ หน้าแล้งมันจั่งบ่แห้งแฮง
ครับ แม่ขุดลงจักเมตรครับแม่นี่ ต้นกล้วยเฮานี่ ปลูกนี่ครับ
แค่นี้
ประมาณ 30 เซนบ่แม่
จ้า
30 ความกว้างนี่เด้ครับบาด
ความกว้างก็
50 พี่น้อง
50 อยู่
เฮาได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยรองพื้นบ่แม่นี่
บ่ทันได้ใส่
อ๋อ
แม่ปลูกทีแรกนั่นก็เอาเฟียงมุ่นๆ เฮานี่ลงฮอง
ครับ ครับผม
เฟียงที่มันสิเป็นปุ๋ยได้
ครับ
เฮาก็มาฮอง
ครับ
บักพร้าวนั่นฮองอยู่
โอ้
ซื้อฝุ่นเขา ฝุ่นขี้งัว
ครับ
เอามาฮองต้นมัน ก้นเฮาก็จั่งเอาหลุม เอาบักพร้าวเฮาลง
ครับผม โอ้ ฮองพื้นก่อน
เออ
เฮาก็จั่งเอาบักพร้าวลง
แต่ว่าปุ๋ยยังบ่ทันได้ใส่
ครับผม เป็นบักพร้าวน้ำหอมบ่แม่
พร้าวน้ำหอม
นี่ อู้ย บักพริกต้นน้อยๆ ใช่มาดกแต่แม่บาด
นี่ก็บักพริก
พริกขาวบ่แม่นี่
พริกขาว
โอ้ นี่พี่น้องพู้นน่ะ อุ้ย ต้นน้อยๆ หนึ่งครับผม ดกแฮงเนาะแม่เนาะ
กำลังเริ่มเป็น
ครับ แม่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังบ่ครับนี่
ใส่ปุ๋ยเทื่อหนึ่ง กำลังใส่ได้เทื่อเดียว
ครับผม ปุ๋ยเฮานี่เด้ครับแม่ สูตรหยังบาด
ปุ๋ยยูเรีย
ยูเรียเฮานี่ สูตรเสมอนี่บ่แม่
จ้า
ครับผม นี่ส่งทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็
บักพร้าว เฮาก็ซื้อหน่วยมันมา เฮาก็มาเพาะเอา
บักพร้าวแม่นี่ เบิ่งนี่หลายต้นอยู่ตัวนี้ครับ
รอบสาประมาณ 40
โอ้ 40 นี่
มันมีอยู่สองด้าน
ครับ ซื้อต้นจักบาทครับแม่บาด
แม่ซื้อหน่วยมันรวมมา ซื้อ 100
ครับ
ดับที่ปลูกเบิดนั่นล่ะ
โอ้ 100 บ่แม่
100 บาท
ครับผม แม่ซื้อมาแต่ไสบาด
แม่ไปซื้อบ้านฮ่องขอน
โอ้
คนฮู้จักกัน
100 นี่ได้ 40 ต้นเลย
กว่านั้นอยู่
บ่ครับ
มันออกบ่เบิดนั่นอยู่ มันก็สิมีเน่ามีหยังนำ
โอ้ แม่ซื้อหน่วยมาแม่นบ่ครับ
ซื้อหน่วยมันมา อ๋อ เกี่ยวข้าวแล้วแม่ก็ปลูกนี่ ปลูกเกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ แม่ซื้อหน่วยมาแล้วเฮามาเพาะเอาเอง
เออ เฮาก็มาซำไว้
โอ้ ครับผม
เอาอันนี้ ฝุ่น เอาใบไม้ปกไว้
ครับ
เกิดหน่อแม่ก็มา
โอ้ ครับ โอ้ แม่คือเก่งแท้ครับบาด เพาะเอาเองเลย
เพาะเองเบิดซุอย่าง
ครับผม เฮาบ่ได้ ถ้าเป็นซื้อนี่ก็ต้นละ 70 80 เด้เนาะแม่เนาะ
คันส่ำนี้มันก็ 100 กว่าแล้ว
ครับผม เพราะเฮาไปซื้อแต่หน่วยซื่อ
ๆ เพราะว่าแม่ไปถามแล้วร้านแม่โจ้ แพงแฮง แม่ก็เลยมาหาซื้อหน่วยมา
ครับ เอาหน่วยดีกว่า
เอาหน่วยมาเพาะเอา
ครับผม โอ้ แม่ อันนี้แฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มันก็มี
เก่งแฮงครับ
ปลูกไว้ให้มันเป็นหมู่กันเป็นฮ่มไป
ครับผม นี่แทบสิบ่ได้ซื้อเลยเนาะแม่เนาะ
แม่ว่า
เพาะเอาเองเลย
บ่ได้ซื้อหยัง
โอ้ ครับ
บักพริกแม่ก็เพาะเอาเอง
เอาแม่ครับ แม่ได้เบิ่งมาจากไสบ่ คือแม่คือเพาะเป็น
แม่บ่ได้เบิ่ง
โอ้
แม่เฮ็ดธรรมดา ครับ คือแม่เฮ็ดจั่งอยู่นำพ่อนำแม่แต่กี้
โอ้ ครับ แต่ก่อนแต่กี้เฮาก็เฮ็ดเกษตร
เฮาก็เฮ็ดธรรมดาจั่งซี้
ครับ เฮาก็ฮู้เฮ็ดจั่งซี้แม่นบ่แม่ๆ
ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อย
ครับ เฮาก็เลยขยายเอาเองเลยบาด
ขยายเอาเอง
ซื้อแค่ 100 เดียวแค่นั้น
บักพร้าวนี่ 100 เดียวแค่นั้น
โอ้ ครับ ก็ขยายเต็มต้นเต็ม
บักพริกนี่ก็ซื้อเขากินถุงละ 20 บาท
ครับ
เขามาขาย รถกับเขาเขามาขาย
อ๋อ
ซื้อเอาแล้วแม่ก็ แม่สุกมันแม่ก็มาแกะ
ครับ
แกะแม่ก็เพาะเอา
โอ้ เฮาก็ได้หลายบาดนี่
ก็ได้หลายต้น
โอ้ ครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้
มันก็แม่ขยายไปจั่งซี้ล่ะ
เก่งแฮงเด้อครับเด้อ ขนาดแม่บ่ได้ไปซื้อพันธุ์มาเลยเด้นี่ ซื้อก็คือเฮากินนำรถเนาะแม่เนาะ
ฟักทองนี่ก็ซื้อเขา
ครับ
นำรถเขามาขายกับเขา
อ๋อ
กินแล้วก็ตากเม็ดมันไว้ บัดนี้แม่ก็เอามาปลูกใหม่
ครับ เฮาก็ได้จากเม็ดจากหั่น บ่ได้ถิ่มเลย
แต่กี้มีแต่ซื้อกับเขา
ครับ
ซื้อในรถเข่งเขา
ครับ
บัดนี้มาปลูกเอง มันผักมันเฮาก็ได้กิน ดอกมันเฮาก็ได้กิน
ครับผม
ก็มันก็สวยงามนำแม่ว่า
ครับ นี่เบิ่งพี่น้อง แม่อายุจักปีแล้วครับบาด
70 ปีนี้
โอ้ 70 ยังแข็งแรงอยู่เด้นี่ครับ แต่อยู่กับสวนเฮานี่บ่
มันอยู่กับสิ่งแวดล้อมมันดี
เนาะครับแม่
แม่คิดว่า
ครับ อากาศดีเนาะแม่เนาะ
อากาศมันก็ดีบัดนี้ มันมีกำลังใจตั๊วลูก
เฮาเห็น เฮา
คิดว่า เออ เฮาแก่ส่ำนี้
ครับ
เฮาเฒ่าส่ำนี้ เฮาเฮ็ดได้ส่ำนี้ ก็คิดว่าดีเจ้าของ
ครับผม
ไปต้องตื่นมาก็พออยู่นำต้นไม้
ครับ พอได้หดยามมื้อเช้ามื้อแลงเนาะแม่เนาะ
พอได้หด พอได้เบิ่ง
ครับผม แม่ครับ ค่าน้ำแม่นี่เปลืองบ่ครับบาดนี้ ต่อ
เดือนที่ผ่านมา 170 บาท
อู้ 170 บาทก็ถือว่าบ่แพงเนาะแม่เนาะ
แม่ว่าบ่แพง
ครับผม
เพราะว่าแม่ใช้มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งแม่ใช้หลาย
โอ้
บ่แม่นว่าใช้มื้อละเที่ยว
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นแม่ก็หดข้างพุ้น
ครับผม
ตอนเช้าแม่สิหดไปด้านพี้ไปพุ้น
ครับผม
ฮอดหั่น
หดรอบสวน
สายแม่บ่ถึง
ครับ เฮาลากสายเอาเนาะแม่เนาะ
แม่ลากสายเอา มันสายใหญ่บ่ได้
ครับผม
มันหนัก
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาชมสวนแม่เพิ่นแล้ว เบิ่งเลยครับผม แม่ครับ บาดสุดท้ายนี้แม่สิมีหยังสิฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรใหม่ๆ นี่ครับ
โอ้ย อยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด มันม่วน เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเฮาม่วนในใจเฮา อยากเฮ็ดก็เฮ็ดเลย บ่ยาก เฮ็ดง่ายๆ คือแม่นี่ แม่บ่ได้เฮ็ดยากนี่ล่ะ ธรรมดา ธรรมดา
ครับผม
เฮาบ่ได้ไปเฮ็ดเกษตรก็ยังเฮาเฮ็ดแบบว่าในครอบครัวเฮามันพอเพียง
ครับ
เฮาบ่ได้ซื้อพริก บ่ได้ซื้อเกลือ นี่ต่อไปเฮาก็บ่ได้ซื้อ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
มันเป็นหน่วยมาเฮาก็บ่ได้ซื้อ คันเฮาอยากปลูกหยังเสริมจั่งซั้น คือมันคือหยังจั่งซี้ปลูกไปได้ อยากก็กิน
ครับ
ผู้ใดมาอยากก็ขุดเอา
ครับผม
แม่เป็นจั่งซั้น
ครับ อยู่อย่างพอเพียงเนาะแม่เนาะ
อยู่อย่างพอเพียง
ครับผม
พออยู่ในหมกในใจเจ้าของมันก็ดี
ครับ
เตยตำสาดก็ปลูกไว้
ครับ
ตำสาดก็ได้
เฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกเนาะแม่เนาะ
ข่าขิงหมู่นี่
ครับ
มีเบิดแล้วล่ะลูก
ครับผม
ครบเบิด
ครับ
เป็นความสุขของผู้เฒ่า
ครับ
เฮ็ดกินบ่ได้ก็ซ่าง แต่ว่าลูกเต้าบ่อึดกิน
ครับผม
พอใจ
เฮาก็ได้กินในครัวเรือน เฮาก็มีความสุขแล้วเนาะแม่เนาะ
ภูมิใจ
ครับผม นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องเข้ามาเล่นนำแม่เพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณแม่หลายๆ ครับที่ให้ชมสวนเนาะ ขอบคุณครับ
บ่เป็นหยังดอกลูกหลา
ครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ